ผู้ใดเอาติ้งน้ำผมมาตั้งไว้นี่
นั่งแหม
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้แล้วเราตี 3ตี 4พี่น้องหนาวหนาว
ยังเห็นได้
ลมก็วีวีได้นั่งเฝ้ากองไฟครับพี่น้องครับหมองนี้มีเดินดังไฟพอดีพอดีเลย หลังจากที่เล่นแล้วพี่น้องซุ่มเก็บเวทีก็เก็บ
หน้าเวทีน่าเก็บ
ก็คือแดงนะแดงโอ้ยมันแดงนะ
จะไปหาเขา
เก็บเวทีว่าท่านแล้วพี่น้องก็เลยนั่งถ่าหาหมอออกบ่ได้
กินก๋วยเตี๋ยวกินได้มากก็กินหมด
นั่งจีเข่ากินโอ้ย เขาบรรยากาศ หนาวหนาวน้ำลม วีวี ลมแห้งเลยดิ
ไปแล้ว
เดี๋ยวนี้อยู่ ใต้สะพานที่มาบยางพรครับพี่น้องครับ โอ้สูงสุดว่ากีเขาดีนะ
ยังไง
เอาไทยนะ
อยู่วัดห้วยปราบนี่ไหม
มันตัดไป ยังตัด
เจ้ากตีคือ ซีคือเผาเอานี่
คนแนว
หมากอีหยังก่อนที่เขาเจ้ามาหมกใส่กล่องไฟจังซี่แหม
อันนั้น
ปะเกียบักอีหยังก่อน
มันก็สิมีเป็นสมัยตะกี้สิมีเพียกโอ้เพียกมันมีเผือก มีเผือก มีเผือกแล้วก็มีหัวมันแก้วหัวมันแก้วแดงไหม
เนาะ
แล้วก็สาคู
เอาหมกใส่
หัวขาวๆอ่ะ
หมกใส่ไฟ
ตะกี้ผู้เฒ่า ปลูกไว้ให้ลูกหลานหมกย่ามนี่แหละย่ามหน้าหนาวนี่แหละ อันนี้เป็นน้ำหยังนี่ยาย
โซดา
โซดาบ่ แม่นบ่ ผู้ใดเอาโซดามา ตื่นมา แน่นอนตื่นมา ตี 5 6 โมงมานั่งเป่ากองไฟแล้วพอดัง ไฟให้ลูกเต้าผิง กองบักไง ลูกมันตอนตะกี้อึดหอมเลยเนาะ สมัยตะกี้อึดหอมเลย ที่ผมขี้ง่าพวกละผืนสองผืนอะไรพวกบ่หลายเลย
แต่อุ่นแต่เด้อผ้าห่มขี้ง่า
อุ่นอยู่แต่มันไข่ ผมขี้ง่านี่ เขาเจ้าเพิ่นสิมาแจกจังเลย บ่แม่นธรรมดาเด้ ทางหลวงมาแจก คันบ่ซั่นก็บ่ได้เพราะทุกข์ยากหลายที่ ยุคทุกข์ยากให้ปากกลางมันหมก คันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้
มื้อนั้นไปพ้ออยู่ไสนะเขาเจ้าขายไหมหอมหอม
ก็จี้ไปจังซี่แหละ เผาบังข้าวหลามสิเนาะ สุดยอดเลย หม้องใดมันสุกแล้วเราก็บีกิน
จะมาปิกนิกแคมปิ้งฮะ
อืม
แม่มา ปิกนิกบ่แม่
แม่นมามาพับปิก
มาปิกนิกบ่ หรือว่าบ้าไปนอนอ่ะ
มันสูงเราก็บีกินนะ บาดนี้ซุ่ม ที่เราบีออกแล้วเราก็ค้างอีกได้กินอีก
ที่เขาน่ะเอาปลาแดกบองยัดไส้น่ะ
นะ
หมู่เฮ็ดให้กินเที่ยหนึ่งติดใจนะ
ปลาแดกบองยัดใส่เนาะ หอมเนี่ย ผมเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายตัว
นึกไป
ว่าแต่มีก้อยงัวกับต้มไก่บ้าน
หือ หนาวๆจั่งซี้ซดชาบูร้อนร้อนคือสิ คือสิไปกินหน้างานมื้ออื่นก็โอ๊ยประชุมทุ่มหนึ่งนี่
กินอิหยัง
หมูกระทะ99นั่นเด้
อ๋อที่บ้านเหรอ มีอยู่แม่นบ่
แต่ว่ามันมีร้านชาบูเปิดอยู่เดะ11 โมงเที่ยง139 บาท
ต่อคนเหรอ
แม่น
ชาบูมันเป็นจั่งใด
มันก็สิเป็นหม้อน้ำซุปแหมแต่ว่าเครื่องมันก็สิเป็นแบบว่า คือจั่งหมูกระทะนี่แหละ
อาหารทะเลบ่หลายบ่หมู่บ้าน บางคนมักอาหารทะเล โอ้หนังสู้กันนอนเสียงกอกๆอยู่ <laughs>
แล้วอุ่นแหล้ว นอนห่มผ้าอยู่กองไฟเนาะ
พัทยาเขาเล่นอยู่ไสก็มื้อแลงอะ
ปากทางเข้าตะโล
ปากทางเขาตะโล
ตลก
คันสมมุติเขาเจ้างดงานในกรุงเทพ
นิทาน ก้อมตะกี้เนาะผู้เฒ่าเว้าสู่ฟัง แม่ กับลูกไปเล่นวัด แม่กับลูกสาวเล่นวัดลูกน้อยๆบ่ทันใหญ่ บัดนี้ ลูกสาวเพิ่นมึนบัด ก็เลยไปปีนต้นบักม่วง ปีนต้นบักม่วงหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เลยมาเห็นย่านตกกันนี่ ไปยางมาแต่ต้นเลยเลี้ยวขึ้นไปเนี่ย <laughs> อ้าวลงมาแต่แม่มันสิตกใจนี่ล่ะลงมาลงมาว่าซั่นลงมาลงมานี่มาเอาเงินนี่บัดเลยว่าซั่น นี่น่ะมันอยากได้เงินเนาะมันเลยฟาดลงมา เอาเลย10 บาทไปซื้อกางเกงในมาใส่ว่าซั่น <laughs> มันมาใส่กางเกงใน <laughs> หลวงพ่อไป บ้านนี้ ได้เงิน10 บาทเลยมาซ้อมแม่สินี่น้อย แม่ข่อยไปปีนต้นบักม่วงหลวงพ่อว่าซั่น เพิ่นฮ้องข่อยลงมาเอาเงิน10 บาทว่าซั่น ผู้แม่ก็เลยว่า เด็กน้อยที่ได้10 บาทกูบ่ต้องได้บ่ต่ำกว่า100 200บ่100 200ผู้แม่ว่า บ้านแม่เลยไปขึ้น แม่ก็เลยไปขึ้นคือลูกสาวจังได๋ <laughs> เลยไปห้องก็เลยไปขึ้น หลวงพ่อยังมาซ้อมคือเก่าเลย <laughs> ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ <laughs> เพิ่นก็ฟ้าวตึงตังว่าเพิ่นว่าสิได้100 200เอานี่บาทนึงเนี่ยไปซื้อมีดโกนมาแถวออกว่าซั่น <laughs> หลวงพ่อว่า
จักเว้าอิหยังดอก
เอาในท่านก่อน
แซ่บบ่ข้าวใหม่
เอาในท่านก่อน จ้ำจ้ำ
เจ๊เหียนเพิ่นไปไส
มึงสิได้เนี่ยให้มัน
แม่
ก็ยามทางไหนบ่
ไม่เห็น
ไอ้เตี้ยนั่งอยู่โต๊ะแหม ก็เลยยาวทั้งหน้าบ่
อืม
กูได้โกรธ
<laughs>
เป็นอรรถรสในการนอน
อืม อืมทางนี้เขากินหมดแล้ว ที่ทางนี้ตัว เขากินหมดใหม่เบิดเนาะ
ไปเฮ็ดหนังหน้ายามใดนี่ โควิดมาแล้วเดะ
นั่นก็ได้กินแล้วกัน <laughs>
กูงึดหลาย แฟนคลับเพิ่นสนับสนุน
ไฟคือมอดแล้ว
เพิ่นอยากให้ไปเป็นคือจั่งแม่ใหญ่พรนั่นแหม
ดู อืม
เพิ่นแฟนเพิ่นสนับสนุนให้เฮ็ดดังกับเฮ็ดคาง
อืม
เออ อันนี้
เอาขึ้นหน้าให้มันดู
โควิดมาซ้ำบัดนี้ปีที่แล้วก็ลองโฆษณาจั่งซี้ล่ะ
อืม
เพิ่นสิอันนี้ให้ก่อน จ่ายเงินให้ก่อนซี้แหม
ผู้ใดอยู่นี่
เพิ่นนี่เด้ เพิ่นเป็นหมอ หมออั่นความงามแหม
FC เหรอ
FC เพิ่นสิอันนี้ให้ เป็นหมอเพิ่นมาหามัน
ไปเฮ็ดมาหน่อยๆให้เฮ็ดแล้วรอบว่าเฮ็ดเลยเด้อ
รอเลยแหล้วเฮ็ดมานี่เปลี่ยนหน้าเลย ย้ายหัวออก เล่นโทรศัพท์ก็พันละสิ้นมืออยู่แหม
โอ้ยหนาว
คนนี้
อยากให้รอบไปเฮ็ดเกาหลีเลย
นี่คนนี้
โอ้ยกินกันเนาะ
เคยเห็นบ่ ฮะ
เคยเห็น นี่ล่ะเห็น
โอ๊ย ศูนย์ละบ่ เห็นมื้อนี้แล้วพะนะ บ่ได้โกนก็ว่า นำหาคนโกนก่อน <chuckles>
<laughs> นั่นมันจังหวะ
เออ ควัน
ก็ละหนาวแท้อุ้ยมันนี่ก็นั่งตำข่อยเบิด
นั่งที่เขาเฝ้ากองไฟคนนอนเฝ้าก็มีกองไป
อืม
คนนอนเฝ้าก็มี
แซ่บบ่เขาบ่
อืม
ทาเกีย
แซ่บ
ว้าย บ่มีหมอนบ่ฮึ <chuckles> เขาทาเกีย
บ่ไหวแล้วสิได้ขึ้นรถแล้ว
เอาห่มผ้าคืออุ่นแท้ฮึ บ่อุ่นคือหนาวแท้
หนาวๆสิไปตึกแหไหม
โอ๊ย ปลาในน้ำคือสิบ่ตายเบิดแล้วเนาะ
บ่ตาย
หนาวบัดนี้
ห้องที่ นี่คือจีรอบสองพี่น้อง
อยากคือบ่นั่งแม่ใหญ่
โอ้ ดันรถขึ้นหม้อแล้วบัด นั่น อันห้องช่วงมันอ่อนลงเนี่ย เอาสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้พี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับเบซี่ที่ติดตาม
เอา
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลินนะพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ นั่งจี้ข้าว ดังไฟจี้ข้าวนอนเฝ้ากองไฟก็มี เข้าบรรยากาศหนาวๆมื้อนี้หนาวครับพี่น้องลม คักลมเนี่ย
แก้วข้าวมากเขาว่าบ่หนาวเลย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับพี่น้องครับช่องพ่อพญาลำเพลินนะพี่น้องเด้อ
ซุม่นสาวน้อยเอา อันความหนาวมานำบ่
ขอฝากไว้นำหน่อยครับพี่น้องครับครับขอบคุณครับ